สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นแขนกลนะครับ อลูมิเนียมขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีตัว drive ก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับสามชุดนะครับ มอเตอร์มีทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีมือจับด้วยนะครับ ตอนนี้มือจับยังไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมก็เลยเมมไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เคลื่อนที่ตามที่เราต้องการนะครับ ผมก็เซตไว้ที่หก step นะครับ แต่ว่า step เนี่ยที่ผมจะทดสอบเนี่ยผมทดสอบด้วย มุมองศาที่เท่าๆกันนะ จะได้ไม่จะได้ไม่งงนะครับ พอทดสอบเสร็จปุ๊บแล้วให้มันลองทำ sequence ดูว่าโอเคมันทำงานได้ไหมนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ต่อตัว sensor เข้าไปนะครับ นะต่อ sensor เข้าไปเพื่อที่จะระบุตำแหน่งได้นะครับ นะตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ แบบที่เขาเรียกว่าเวลามันเคลื่อนแกนเนี่ยนะครับ มุมตัวนี้จะไม่มันขนานกับพื้นเนี่ยสมมติว่าเราทำมุมตรงนี้เก้าสิบองศากับพื้นเนี่ยเวลามันลงมาเนี่ยมันจะได้มุมเท่ากันนะครับ จะได้มุมเท่าเดิมเห็นไหมครับมุมเท่าเดิมเห็นไหมสังเกตดูปกติถ้าไอ้แกนนี้เลื่อนขึ้นไปเนี่ยไอ้นี่ต้องป้านแล้ว มุมต้องเป็นมุมป้านแล้วหักไปด้านหลังแล้วนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตดูว่ามันขึ้นแล้วมันก็ยัง ตั้งเห็นไหมครับทำมุมองศาเดิมกับพื้นนะเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ระบบนี้ว่าอะไร Cartesian หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่ได้เรียนทาง ด้านหุ่นยนต์มานะครับ โดยตรง ก็สามารถเขียนโปรแกรมควบคุมได้นะครับ สามารถต่อ sensor เข้าไปได้นะ ตรงนี้ผมก็ต่อ sensor เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ PIC ตัวควบคุมนะครับ ในโครงงานนี้ไม่ได้ใช้จอยสติ๊กนะครับ เราใช้ควบคุมโดยผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ set angle ลงไปผ่านที่ ผ่านที่ตัวตัวนี้เลยนะครับ ตัว ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่เวลาที่มันทำแกนปุ๊บมันจะส่งข้อมูลมาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ test แกนแต่ละแกนได้ด้วยนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจจะทำแขนกลทำให้ได้นะครับ แต่ต้องมีงบนะครับ นะไม่มีงบทำไม่ได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับ งานนี้งานด่วนนะครับ ตัวนี้สองอาทิตย์นะครับ ประมาณสองอาทิตย์เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือมือหนีบนิดนึงนะครับ นะแต่ตอนนี้จะรับ ถ้าจะทำงานด่วนต้องแพงนะครับ มันจะแพงกว่าปกตินะครับผม โอเคนะครับ ผมอาจารย์เซอร์นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด ครับผม